กาญจนบุรี EP 2 คลิปนี้นะครับ จะพาทุกคนไปเที่ยวกันต่อ ล่องแพเปียกสุดมัน ครั้งแรก และอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายครับ
ระวังระวังเดี๋ยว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  มานี่มานี่มานี่ปล่อยมานี่
มาทั้ง2วันก็ไม่ได้ขึ้นทั้ง2วันครับเสียดายมากเสียใจมากคนเยอะมากๆครับ สวัสดีครับทุกคนสวัสดีตอนเช้านะครับผมเมื่อคืนแล้วก็เข้าพักที่โรงแรมที่นี่นะครับเดินทางสะดวกมากๆครับใครมาที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมก็สามารถแวะมาพักได้ครับเดี๋ยวเช้านี้นะครับผมเราจะไปกินอาหารเช้านะครับที่ร้านตามรีวิวนะครับเดี๋ยวเราจะลองไปกินดูว่าจะเป็นยังไงบ้างครับผมเช้านี้เราจะไปขึ้นสกายวอล์กนะครับเพราะว่าเมื่อวานตอนเย็นนะครับเราไปแล้วก็คิวเต็มเราไม่ได้ขึ้นครับเดี๋ยวเราจะลองไปขึ้นกันเช้านี้นะครับเดี๋ยววันนี้ฝากติดตามด้วยนะครับว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันต่อครับ เราออกจากโรงแรมมาแล้วครับเราแวะสักการะศาลหลักเมืองของกาญจนบุรีนะครับเมื่อกี้ก็เห็นมีเขารำด้วยครับน่าจะเป็นกิจกรรมรำแบบแก้บนอะไรอย่างงี้ครับแล้วก็มีคนมากราบไหว้สักการะครับผมไปต่อครับ ครับทุกคนตอนนี้เป็นวันหยุดยาวนะครับแล้วก็คนที่สกายวอล์กเยอะมากพอดีเขาจะแบ่งขึ้นเป็นรอบๆนะครับพอดีรอบที่เรามาเนี่ยเต็มครับเพราะว่าคนเยอะมากๆครับเราก็เลยไม่ได้ขึ้นครับเพราะวันนี้เรามี plan ที่จะต้องเดินทางไปที่อำเภอไทรโยคนะครับเดี๋ยวจะไม่ทันเวลานะครับวันนี้เราก็ไม่ได้ขึ้นครับผมมาทั้ง2วันก็ไม่ได้ขึ้นทั้ง2วันครับเสียดายมากเสียใจมากเสียดายมากเสียใจมากไม่เป็นไรครับนี่ดูบรรยากาศด้านล่างก็ได้ครับก็คิดว่าน่าจะสวยเหมือนกันครับ ครับทุกคนตอนนี้เราแวะถ่ายรูปกันที่สะพานข้ามแม่น้ำแควครับผมตอนนี้คนเยอะมากๆครับเป็นวันหยุดยาวครับคนแห่กันมาเที่ยวแบบเยอะมากๆไม่รู้เราจะได้ภาพสวยๆหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราลองไปดูบรรยากาศกันครับผมนี่ด้านหน้าตรงนู้นนะครับมีรถไฟด้วยครับเหมือนรถไฟเขาจอดให้ถ่ายรูปครับผมเดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆครับ ด้านข้างนะครับก็จะมีเป็นเสื้อผ้านะครับเป็นเสื้อกาญจนบุรีนะครับเป็นมีกระเป๋านะครับมีกางเกงขายนะครับผมก็สามารถซื้อไปเป็นของฝากได้ครับเมื่อกี้เราเข้าไปดูรถไฟใกล้ๆนะครับคนถ่ายรูปเยอะมากๆครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศที่สะพานกันครับ ตอนนี้เราแวะมาเที่ยวที่ Lakeview Cafe นะครับผมร้านนี้นะครับก็เป็นคาเฟ่นะครับแล้วก็มีบรรยากาศที่สวยมากครับเพราะว่าด้านหลังนี่นะครับผมตรงนี้เขาจะติดกับทะเลสาบนะครับแล้วก็มีมุมถ่ายรูปหลากหลายมุมบ้างครับส่วนด้านบนตรงนู้นนะครับผมก็จะเป็นโซนคาเฟ่ครับก็จะมีที่นั่งด้วยแต่ตอนนี้ปัญหาคือคนเยอะมากๆครับทุกคนคือเป็นวันหยุดยาวครับผมถ้าใครมาเที่ยวช่วงวันหยุดยาวก็ทำใจนิดนึงนะครับเพราะว่าคนจะเยอะมากๆครับแต่ร้านนี้มีมุมถ่ายรูปสวยมากเดี๋ยวจะพาไปดูมุมถ่ายรูปจุดต่างๆกันครับผม เรียบร้อยครับผมเรามาแวะพักผ่อนกันที่ Lakeview Cafe นะครับที่นี่เป็นคาเฟ่ที่บรรยากาศดีมากๆครับผมเครื่องดื่มอร่อยครับแล้วก็มีมุมถ่ายรูปหลากหลายมุมด้วยครับก็ใครมาที่จังหวัดกาญจนบุรีแวะมาได้นะครับผมเดี๋ยวเราจะเข้าที่พักที่ต่อไปกันนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปนอนที่แพนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างครับ
เช็คอินให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาเอากระเป๋าเนี่ยล็อบบี้ครับ
ได้ครับ โอเคได้ครับผม ครับผม
วันพรุ่งนี้ตอนเช็คเอาท์ให้ลูกค้านำกุญแจมาคืนให้ครบ อาหารเช้าเนี่ยจะเริ่ม7:30ถึง9:30
ครับ เรียบร้อยครับทุกคนตอนนี้เราเข้ามาเช็คอินที่สวนไทรโยครีสอร์ทนะครับผมเดี๋ยวเราจะเอากระเป๋านะครับแล้วก็จะขึ้นรถไปที่ที่พักกันครับ อันนี้พี่อาบน้ำมาเหรอครับ อ๋อเหงื่อแตก ตอนนี้เรากำลังนั่งรถนะครับลงไปที่แพที่พักของเราครับผม เรากำลังจะไปที่ที่พักนะครับมีคาเฟ่ด้วยครับทุกคน ตอนนี้เราสั่งอาหารนะครับ แล้วก็จองที่นั่งเรียบร้อยครับ วันนี้เขาบอกว่าคนจะเยอะนิดนึงเพราะว่าเขามีกรุ๊ปมานะครับผม เดี๋ยวตอน4โมงเราจะไปล่องแพเปียกกันครับ แล้วก็ตอน1ทุ่มเราจะมารับประทานอาหารเย็นกันครับ เราจะมาดินเนอร์กันจองอาหารแล้วก็จองโต๊ะเรียบร้อยแล้วครับผมบรรยากาศที่พักนะครับ ที่พักที่นี่ร่มรื่นมากๆครับผมเต็มไปด้วยป่าไม้นะครับ แล้วก็พี่ๆพนักงานทุกคนน่ารักมากเลยครับผมบริการดีมากๆเลยครับนี่ด้านหลังครับทุกคนตรงนั้นเป็นทางรถไฟนะครับ ตอนนี้กำลังจะมีรถไฟผ่านครับเขาจะขี่ช้าๆนะครับเขาจะแล่นมาช้าๆนะครับ เพื่อให้คนได้ถ่ายรูปนะครับผมตอนนี้อากาศดีมากเมื่อกี้ฝนตกครับ แต่ตอนนี้แดดออกแล้วท้องฟ้าสวยมากๆเลยครับ ตอนนี้4โมงนะครับ เรากำลังจะไปล่องแพเปียกครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้เรากำลังจะเตรียมพร้อมนะครับ ตอนนี้เขาก็เจ้าหน้าที่ก็จะให้ตั้งแถวนะครับผมเพื่อเตรียมพร้อมที่จะไปล่องแพเปียกครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันครับผมนี่
เออ เออ นั่นแหละ เออ
เขาจะมีพี่ทหารคอยดูแลนะครับผมไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยนะครับ จะมีสตาฟนะครับ ตอนนี้เราออกเดินทางแล้วครับ แต่ฝนตกหนักมากครับ กลายเป็นผู้ประสบภัย 100% ครับตอนนี้ โอ้ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันครับทุกคน นู่นครับทุกคนตรงนู้นเป็นทางรถไฟสายมรณะครับวิวสวยมากครับ เห็นเป็นภูเขาหน้าผาด้วยครับ ตอนนี้เราแล่นเรือมาแล้ว2 กิโลนะครับผม ตอนนี้เขาอนุญาตให้ลงน้ำได้ครับผม
ถ้าไปลงเดี๋ยวโดนจับ ย่อไปเลย
ตอนนี้เรากำลังลอยตัวกลับไปที่เดิมครับ มันไม่ไปอ่ะ ฝนตกหนักเรื่อยๆแล้วนะครับมองอะไรไม่เห็นแล้วครับตอนนี้นี่ครับทุกคนเราลอยมาที่จุดทางรถไฟสายมรณะนะครับที่เราล่องแพผ่านเมื่อกี้นะครับ ระวังแพระวังแพไหนเอ่ยอ๋อ นู่น บ๊ายบายบ๊ายบาย ขึ้นว้า ขึ้นโอ้ย ทุกคน ใกล้ถึงที่พักเราแล้วครับนู่นตรงนู้นครับสีเขียวๆ บ๊ายบาย
ระวังระวังระวังเดี๋ยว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  ปล่อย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  มานี่มานี่มานี่ปล่อยมานี่
ไปเลยไปเลย
ไป
เดี๋ยวไปดิ
ตอนขึ้นนี่จะทรมานนิดนึงครับเพราะว่าน้ำมันเชี่ยวครับลงแพมันเรียบร้อยตอนนี้เรากำลังจะเดินเอาเสื้อชูชีพไปคืนนะครับผม ครับทุกคนหลังจากที่เราไปล่องแพเปียกมานะครับตอนนี้ก็อาบน้ำเรียบร้อยครับเหนื่อยอยู่เหมือนกันนะครับแต่ก็สนุกดีครับถือว่าเป็นครั้งแรกที่ได้ทำกิจกรรมแบบนี้นะครับเปียกโชกไว้ทั้งตัวนะครับเพราะว่าฝนตกด้วยครับแต่ก็สนุกมากๆครับผมตอนนี้เรารอนะครับจะไปกินข้าวตอน1 ทุ่มนะครับตอนนี้เรามาชมบรรยากาศนะครับที่ระเบียงที่ที่พักของเราครับนี่บรรยากาศดีครับผมชิลมากๆเลยครับตอนนี้แสงก็เริ่มหมดแล้วครับเพราะว่าเริ่มค่ำละบรรยากาศก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับสวยงามมากครับระหว่างที่รอไปกินข้าวเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันครับผม นี่มาแล้วครับครบแล้วครับทุกคนครบไหม ยังเหรอ นี่ครับเหลืออีกหนึ่งอย่างครับผม น่ากินทุกอย่างเลยครับ ทุกคนครับกับข้าวอร่อยทุกอย่างครับ หรือว่าเราหิว อร่อยจริงครับนี่ หมดไปหลายอย่างแล้วครับอร่อยมาก ปิดท้ายด้วยของหวาน เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันก่อนเข้าที่พักกันสักนิดนึงครับผมเพราะว่าเมื่อกี้เห็นตรงนั้นเปิดไฟสวยมากเดี๋ยวเราลองไปเดินเล่นดูนะครับว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงตอนนี้อากาศเย็นมากครับชิลๆเลยครับผม เดี๋ยวไปดูกันครับ ครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ 2 แล้วนะครับผมที่เรามาเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรีนะครับก็ตั้งแต่เช้านะครับที่เราไปกินอาหารเช้านะครับผมที่ร้านอาหารชื่อดังนะครับของกาญจนบุรีครับไปสกายวอล์กนะครับแต่เราไม่ได้ขึ้นเพราะว่าเต็มครับผมเพราะว่าคิวเต็มมันเป็นหยุดยาวแล้วก็คนเยอะมากๆครับเป็นจุดแลนด์มาร์คครับใครมาเขาก็ต้องไปเที่ยวเพราะฉะนั้นรอบนี้เรามาไม่ได้ขึ้นสกายวอล์กเมืองกาญนะครับก็ถ้าใครมาก็สามารถเที่ยวเผื่อผมได้นะครับแล้วก็ไปถ่ายรูปที่สะพานข้ามแม่น้ำแควครับผมต่อมาเราก็ไปคาเฟ่ครับผมซึ่งคาเฟ่ที่นี่สวยมากๆแล้วก็มีมุมถ่ายรูปเยอะมากๆนะครับธรรมชาติสวยงามมากๆครับผมต่อมาเราก็มาเช็คอินที่ที่พักนะครับสวนไทรโยครีสอร์ทนะครับได้ไปทำกิจกรรมนะครับล่องแพเปียกถือว่าวันนี้สนุกสุดๆ adventure มากๆครับผมแล้วก็เราก็ไปกินอาหารเย็นที่ห้องอาหารของทางที่พักนะครับก็มีดนตรีสดให้ฟังนะครับแล้วก็ได้ไปเดินเล่นด้วยนะครับที่บริเวณรอบๆครับถือว่าวันนี้ก็เป็นวันที่2นะครับวันนี้เหนื่อยมากๆครับแต่มีความสุขมากๆเลยครับพรุ่งนี้เราจะไปที่ไหนฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวนอนก่อนครับผมเจอกันพรุ่งนี้ครับ ทุกคนครับใกล้มาก กลายเป็นมาโบนี่